สวัสดีครับ พอดีไปได้สูตรในการรักษา เวลาตัวร้อนหรือไม่สบายเบื้องต้นนะครับ ก็จะดีมากยิ่งถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากกินยาแผนปัจจุบัน หรือว่าสำหรับเด็กๆนะครับ ที่เรายังไม่อยากให้กินยาแผนปัจจุบันเยอะนะครับ โดยส่วนสิ่งที่ต้องใช้นะครับคือหนึ่งต้องมี เหรียญเงินนะครับ โดยเหรียญเงิน ก็พยายามหาให้ได้ที่เป็นเงินบริสุทธิ์มากที่สุดนะครับ ลักษณะเหรียญเงินแล้วก็อาจจะมีผ้าบางๆ จะใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าที่บางกว่าก็ได้ แล้วก็มี มะนาวนะครับ มะนาว มีน้ำต้มสุก หรือถ้าใครจะใช้เป็นน้ำมนต์ก็ได้นะครับ ในกรณีผมใช้น้ำมนต์เพราะว่าผลึกจะสวยกว่า น้ำ ต้มสุก แล้วก็ไข่ขาว นะครับ โดยที่เราเลาะเอาไข่แดงออกแล้ว นะครับ หลักการก็ เอาเหรียญเงินใส่เข้าไป ที่น้ำ นะครับ ใส่มะนาวลงไป เพราะมะนาวจะมีวิตามินซีอยู่นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็ใส่มะนาวลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าบางนะครับ ที่เตรียมไว้ เอาไข่ขาว ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บี้ให้ มีพื้นที่ผิวมากที่สุด นะครับ แล้วเราก็นำเหรียญเงินนะครับ ใส่เข้าไปบริเวณตรงกลาง ให้เหรียญเงินอยู่ โดยมีไข่ขาวหุ้มให้หมดนะครับ แล้วทำเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำ โดยที่เหรียญเงินตรงนี้จะเป็นแต่ไข่ขาวนะครับ เหรียญเงินจะ ไม่โผล่ออกมานะครับ แล้วเราก็นำเอา ไปจุ่มน้ำที่ เป็นน้ำมนต์หรือน้ำต้นสุกนะครับ ที่บวกน้ำมะนาวไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นำไปเช็ดตัวเริ่มจากเช็ดจากบริเวณใบหน้าทั้งหมด ตาจมูกต่างๆ แล้วก็ไล่ลงไปจนถึงขานะครับ ถ้ามีเชื้อโรคอยู่ หรือมีการเจ็บป่วยอยู่ ก็จะเห็นเหรียญเงิน ออกมาค่อนข้างคล้ำมากกว่าคนที่ไม่มีการเจ็บป่วยหรือเชื้อโรคอยู่ เช็ดตัวด้วยวิธีนี้ คนที่ถูกเช็ดที่ป่วยอยู่จะรู้สึกว่าสบายมากนะครับ แล้วก็จะรู้สึกดี โดยเฉพาะถ้าเด็กๆดูดนมไม่ได้ แล้วเช็ดตัวด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้ดูดนมได้ นะครับ ก็เป็นทำให้เด็กมีโอกาสหายไวมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวลองไป ดูการ พอเช็ดตัวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเหรียญเป็นยังไงเดี๋ยวจะนำออกมาให้ดูถ้าวิธีเช็ดเบื้องต้นก็คือถูไปธรรมดาเช็ดไปธรรมดาเลยนะครับ โอเค น้องมิกินะครับพอดีไม่สบายอยู่นะครับโดยก็คือ ยังกินนมไม่ได้แต่เมื่อเช้าทำไปแล้วรอบหนึ่งก็ทำให้ดีขึ้นนะครับโดยที่ยังไม่กินยาแผน ปัจจุบันนะครับวิธีนะครับเดี๋ยวสาธิตวิธีถ้าโดยเฉพาะกับเด็ก นะวิธีเช็ด นะอาหลับตาหน่อยมิกิ นะครับแล้วก็ค่อยๆเช็ดไป นะครับ หลับตาหน่อยไม่กิไม่กิหลับตา อ่าไม่กิไม่หลับตานะ โอ้โอ้ นะครับแล้วก็เช็ดตัวไปนะครับ
ค่ะหมาม่าอยู่นี่ลูก หมาม่าอยู่นี่นะ อ๋อ
ถาเดี๋ยว
อ๋อห้นาวเหรอคะลูกอ๋อหนาวนะ มาปิดให้ลูก
ปิดข้างหน้าไว้หน่อย
ค่ะ
ครับก็คือพยายามเช็ดให้ทั่ว แล้วเรามาดู เหรียญนะครับ เห็นชัดอยู่ครับโอ้ดำเยอะ
โอ้โห
อืม นะก็คือถ้า
โอ้
ไอ มีเชื้อโรคหรือมีอะไรอยู่ก็จะเห็นที่ดำๆอย่างนี้เยอะนะครับ
โอ้
นะครับไอ้ตรงนี้ยังสีน้ำตาลนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเป็นปฏิกิริยาทั่วไปแต่ว่าที่ดำๆคล้ำๆนี้ถ้าคนไม่สบายเยอะก็จะมีตรงนี้ดำๆเยอะ
แต่ว่า คืออาการน้องเนี่ย เริ่มเริ่มหนักมาสองวันแล้วนะคะติดหวัดจากพี่ชายเป็นหวัดตัวที่หนักมากไอเค้นแล้วก็ไข้ขึ้นสูงและร่วมกับมีอาการท้องเสียเมื่อคืนตีสามน้องกินนมไม่ได้มีไข้มีไข้สูงนะคะแล้วก็ไอไอหนักค่ะ แล้วก็มาลากมาถึงตอนเช้าเนี่ยระหว่างนั้นก็คือน้องกินน้ำก็ขี้ขี้ตลอดเวลากินนมก็ขี้กินนมก็ขี้ตีสามถึงถึงเก้าโมงเช้าเนี่ยทั้งหมดสิบรอบแล้วก็คือจะพาไปแอดมิดแล้วว่าสงสัยลูกจะแย่แล้วค่ะก็จะไปให้น้ำเกลือปรากฏว่าเพราะกินนมไม่ได้ขี้อย่างเดียวพ่อเขาก็เอาเอาสูตรนี้มาลอง ลองเช็ดตัวดูปรากฏว่าเอ๊ะ ลองลองที่นอนลองให้นมอีกทีหนึ่งน้องยอมกินนมแล้วก็ลองยอมเข้าเต้าได้ก็เลยถ้าน้องกินนมได้ก็คิดว่าคงไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วก็จะใช้วิธีนี้ลองดูรักษาอาการน้องแล้วเมื่อกี้ก็ตกใจว่าเช็ดไปแล้วดำออกมาขนาดนี้เลยจากเหรียญที่เป็นสีเงินเงินก็เลยรู้สึกว่าเออวิธีนี้ น่าจะลอง ดูน่าจะรักษาอาการครั้งนี้ดูซึ่งน้องก็ยังไม่หายแต่จะลองวิธีนี้ไปเรื่อยๆดูก่อนค่ะ
โอเควิธีล้างเหรียญนะครับถ้าเห็นลักษณะนี้แล้วก็อาจจะหนักใจว่าจะล้างเหรียญกันยังไงคือจริงๆล้างง่ายมากเลยก็คือเอาผงถ่าน ผงถ่านธรรมดานี่นะครับหรือจะเป็นผงถ่านคาโคนะครับคือผงถ่านคาโคล้างผักก็ได้หรือคาโค ธรรมดาก็ได้นะครับแล้วก็ อ่ะล้างนะแล้วก็ เอาผงถ่านไว้แล้วก็ล้างน้ำง่ายๆเดี๋ยวก็ล้างออกนะครับเดี๋ยวลองดู นะครับไม่ต้องใช้น้ำยาขัดเครื่องเงินใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็ถูๆอย่างนี้ก็ ออกแล้วนะครับ เอาล้างน้ำเลยไหมอีทล้างน้ำให้ ให้ดูก่อนว่า
อืม
นะฮะก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ แรงก็ไม่ได้ต้องออกเยอะอะไรมาก มือดำหน่อยเท่านั้นเอง อ่ะล้างน้ำอีกที เหรียญเงินจริงๆถ้าไปหาซื้อที่ซื้อก็ไปหาลองดูนะครับร้านทองร้านทองอะไรก็น่าจะ สั่งเขาทำได้ก็ล้างออกมาก็เสร็จเรียบร้อย โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
อืม